ที่ว่าเราจะทํายังไงให้ธรรมชาติที่เรามีอยู่ผลผลิตที่มะพร้าวที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยให้คนเข้ามาเที่ยวก็เลยตัดสินใจเปิดคาเฟ่นี้ขึ้นมาเป็นคาเฟ่ในสวนมะพร้าวเราก็เลยเอามะพร้าวเนี่ยไปทําเป็นอาหารเครื่องดื่มก็เป็นพวกกาแฟมะพร้าวโกกมะพร้าวชาเขียวมะพร้าวสวัสดีครับจากร้าน O2 c o f f e e and b i s t r o นะครับคาเฟ่ในสวนมะพร้าวย่านสามพานนะครับ ที่นี่ก็เป็นสวนมาก่อนนะครับที่เราทําการเกษตรมาเนี่ยประมาณสัก45ปีนะครับผมมะม่วงมะพร้าวกล้วยส้มหลากหลายผลไม้ครับปี54ก็เกิดน้ําท่วมใหญ่นะครับต้นไม้ที่เรามีอยู่นะครับต้นพวกกล้วยมะม่วงอะไรต่างๆเนี่ยก็ตายหมดเลยยกเว้นมะพรา้าวหลังจากนั้นเราก็ทําสวนมะพร้าวมาสักระยะหนึ่งนะครับเหมือนกับมะพร้าวมาเยอะล้นตลาดอะไรพวกนี้ครับก็ผลผลิตก็ที่ออกมาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเกิดคุ้มกับค่าใช้จ่ายในการทาค่าขนส่งอะไรเท่าไหร่โดประมาณนี้ครับเราก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเราจะทํายังไงให้ธรรมชาติที่เรามีอยู่ผลผลิตที่มะพร้าวที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยให้คนเข้ามาเที่ยวก็เลยตัดสินใจเปิดคาเฟ่นี้ขึ้นมาเป็นคาเฟ่ในสวนมะพร้าวเราก็เลยเอามะพร้าวเนี่ยไปทําเป็นอาหารเครื่องดื่มก็เป็นพวกกาแฟมะพร้าวโกโก้มะพร้าวชาเขียวมะพร้าวเค้กมะพร้าวยามะพร้าออ่อนกุ้งสดขาไก่ต้มมะพร้าวอะไรประมาณ เปิดตอนแรกเนี่ยมีโต๊ะข้างบนร้าน8โต๊ะเป็นแพลิินน้านเนี่ยสแพ่กระแสตอบรับลูกค้าก็ค่อนข้างจะดีนะครับเราต้องการให้ความเป็นธรรมชาติเนี่ยให้เยอะมากที่สุดตอนนั้นเราก็มีโต๊ะน้อยมากก็มีลูกค้าที่สนใจที่จะมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะต้องขยายเพิ่มขึ้นมา เมนูน้ำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับมะพร้าวทั้งหมดนะครับกาแฟมะพร้าวโกโก้มะพร้าวชาเขียวมะพร้าวชานมมะพร้าวนมสดมะพร้าวปั่นอันนี้คือซิงเกิลเจอร์ของน้ําเครื่องดื่มนะครับถ้าเป็นอาหารเนี่ยที่นี่ก็จะมียำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดขาไก่ตุ๋นมะพร้าวเพิ่มยำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดแล้วก็ข้าวผัดอันชันกับต้มยำทะเลนอกเหนือจากมะพร้าวเราก็มีอีกหลายเมนูครับที่ให้เลือกครับ จอดรถเพียงพอห้องน้ําเพียงพอพนักงานบริการลูกค,ค้าเพียงพอผมการันตีได้เลยว่ารอไม่นานวันธนรนนรมดาเปิด10โมงถึง1ทุ่มวันเสาร์อาทิตย์เปิด9โมงถึง1ทุ่มหยุดทุกวันอังคารครับตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆวัดไร่ขิงนะครับใกล้ๆตลาดน้ําดอนหวายอยู่ซอยไร่ขิง16นะครับผมอําเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมครับผมอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับนี่ให้มาเที่ยวชมแล้วก็มาทานอาหารที่สวนมะพร้าวแห่งนี้นะครับลมพัดเย็นร่มลื่นครับ ฝากด้วยนะครับ O2 Coffee and Bistro ติบุบนเล็กหิงอำเภอสัมพนันธ์จังหวัดนครปฐมซอยเล็กหิง16นะครับ